สวัสดีครับ ผม Nutt เซลฟอร์ดหรือเพจขายฟอร์ดให้จุกคุณจะพอใจนะครับ อี พี นี้ผมจะพามาดู Next Gen Ranger wildtrak เกียร์ธรรมดา ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สวัสดีครับ ผม Nutt เซลฟอร์ดหรือเพจขายฟอร์ดให้จุกคุณจะพอใจนะครับ อี พี นี้ผมจะพามาดู Next Gen Ranger wildtrak เกียร์ธรรมดา ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สีพิเศษจะเพิ่มขึ้น หมื่น นะครับ มีสีส้ม สีเหลือง สีขาวนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ เกียร์ธรรมดาสีส้มนะครับ มาพร้อมชุดแต่ง Y และก็ล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ารถคันนี้เสริมเติมแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มต้นจาก ด้านหน้าครับ ด้านหน้าเป็นชุดครอบกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเดิมนะ ข้างในคือกระจังหน้าเดิมนะครับ ครอบชิ้นนี้เข้าไปนะครับ ตามด้วย ครอบกันชนหน้านะครับ ของแท้ต้องมีสัญลักษณ์ Y นะครับผม โอเค ไม่ให้การมันเสียเวลา เดี๋ยวเราจะ อธิบายตัวรถควบคู่กับของแต่งไปด้วยเลยนะครับ ดีไซน์ใหม่ เอกลักษณ์ใหม่ของ Next Gen Ranger นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่กระโปรงหน้าเลยครับ curve ใหม่ ทรงใหม่ ตามหลักอากาศพลศาสตร์เหมือนเดิมนะครับ ไฟด้านหน้านะครับ เป็นไฟ แบบ แอล อี ดี พร้อมไฟ Daylight แบบตัว C นะครับ สวยงามมากเลย ไฟตัดหมอกด้านหน้าจะเป็นไฟตัดหมอกแบบโปรเจคเตอร์นะครับผม มาถึงด้านข้าง ด้านข้างสิ่งที่เสริมขึ้นมาคือคิ้วล้อนะครับ ของชุด Y เหมือนกัน พร้อมกับ ล้อ ยี่สิบ นะครับ ซีรีส์ยางคือ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้าทับยี่สิบ นะครับ ออกมาหล่อมากๆ พร้อมกับล้อยี่ห้อ Oasis นะครับ เป็นรุ่นทอร์นาโด โอเค มาด้านข้างกันครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ เวลาล็อกรถ ฝาน้ำมันปลดล็อกด้วย นะครับ เวลาล็อกรถมันล็อกเอง เวลาปลดล็อกมันปลดล็อกด้วยผมสาธิตให้ดู นี่ครับ เวลาล็อกรถ ฝาน้ำมันล็อกรถด้วย เวลาปลดล็อก ฝาน้ำมันปลดล็อกด้วยนะครับ มา บันไดด้านข้างนะครับ เสริมขึ้นมาเพื่อให้เวลาบันใส่ของ เพราะบางทีอ่ะ ถ้าเราเหยียบบันไดด้านหลังใช่ไหมครับ แต่ของอยู่ด้านในอ่ะเราหยิบไม่ค่อยสะดวก แต่พอเราเหยียบด้านข้างปุ๊บ เราสามารถหยิบของด้านในได้ ที่สะดวกสบายเลย ฝาท้ายนะครับ มาพร้อมกับฝาท้ายแบบ Easy Lift ครับ มี Easy Lift มาด้วย หรือเรียกง่ายๆคือฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ มีไฟแบบไฟบ้านนะครับสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับแล้วก็สิบสองโวลต์นะครับ เนี่ยฝาท้ายเนี่ยเราใช้มือเดียวปิดได้เลย เบาๆเลยครับ มา ต่อที่ด้านข้างนะครับ รีโมทของรุ่นนี้ความพิเศษคือสามารถเปิดกระจกได้สำหรับผมผมเรียกว่าเป็นการระบายความร้อนก่อนขึ้นรถนะครับ กดค้างไว้นะครับ ประมาณ สามถึงห้า วินะครับ กระจกจะเปิดลง ระบายความร้อนก่อนขึ้นรถ จริงๆแล้วมันสามารถทำงานควบคู่กับ Ford Pass ได้ด้วยนะครับ แต่ในรุ่นที่เป็นเกียร์ธรรมดาทุกรุ่น Ford Pass จะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ เนื่องจากต้องเหยียบคลัตช์รุ่นเกียร์ธรรมดาของ Ford เหยียบคลัตช์ถึงสตาร์ทรถได้ ดังนั้น Ford Pass จะไม่สามารถสตาร์ทรถจาก Ford Pass ได้ ในรุ่นเกียร์ธรรมดา เวลาปิด กระจกมองข้างพับด้วยนะครับ แล้วก็กระจกปิด ต่อมาการล็อกรถนะครับ จะล็อกได้สองแบบคือจากรีโมทแล้วก็ตัวรถ ล็อกรถ ปลดล็อกรถนะครับผม หรือใช้มือ touch ได้เลย ล็อกรถนะครับ หรือปลดล็อกรถอย่างนี้นะครับ โอเคมา เรามาดูภายในของรถคันนี้กัน ขออนุญาตขึ้นรถนะครับ เป็นระบบแบบ push start นะครับ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ต้องเหยียบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทรถนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แบบ แล้วก็สามารถปรับทิศทางได้ โยกเข้าดึงขึ้นดึงออกนี่นะครับ ได้แบบนี้เลย ไฟหน้าเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ลูกค้าหลายคนสงสัยว่า ไฟตัดหมอกอยู่ตรงไหน ไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้คือระดับความสูงของไฟนะครับ ถ้ามันทุกของเยอะหน้าเชิดใช่ไหมครับ สามารถปรับตรงนี้ได้เลย อันนี้คือ dimmer หน้าจอนะครับ ที่ที่ใส่แก้วหรูหรามาก ที่ปรับกระจกต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ ปรับกระจกด้านซ้าย กดปุ่มซ้าย ปรับกระจกด้านขวา กดปุ่มขวานะครับ พับกระจกนะครับ ล็อกกระจกนะครับ ปรับต่างๆอยู่ตรงนี้เลย โอเคมา เรามาดูด้านในกันนะครับ ว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ เรามาอยู่กันภายในภายในของ Next Gen Ranger wildtrak เกียร์ธรรมดานะครับ เราเริ่มต้นคุยที่หัวเกียร์ก่อนเลยแล้วกัน เกียร์นี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เวลาใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ บีบขึ้น แล้วก็ใส่ตำแหน่งเกียร์หนึ่งนะครับ กล้องถอยหลังจะขึ้นด้วยนะครับ ชัดๆเลย ต่อมา งั้นเรามาคุยกันถึงถึงเรื่องหน้าจอนะครับ หน้าจอเนี้ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเซตเซตให้ดูเลยว่าทำอะไรได้บ้าง เริ่มต้นนะครับ อันนี้ตอนนี้หน้าจอมันโล่งใช่ไหมครับ เราสามารถ ใส่มุมมองเนื้อหาต่างๆบนนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มแบบกลมนะครับ เนื้อหาบนหน้าจอนะครับ ด้านซ้ายนะครับ เราสามารถเพิ่ม วัดรอบได้นะครับผม ส่วนด้านขวาจะเป็นถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นอุณหภูมิน้ำมันเครื่องอ่ะถูกต้องนะครับ ตอนนี้หน้าจอเนี่ยขึ้นมาแล้วก็คือ ฝั่งซ้ายซ้ายสุดนะครับ จะเป็น อ่าอุณหภูมิรถนะครับ อันสองตรงนี้นะครับ จะเป็นวัดรอบนะครับ อันนี้อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง แล้วก็ ระดับเชื้อเพลิงนะครับ หน้าจอตอนนี้นะครับจะบอกอะไรบ้างนะครับ ซ้ายนะครับคือกิโลที่ขับนะครับสอง ความเร็วเฉลี่ยนะครับ เวลาที่สตาร์ทนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ตรงนี้อัตราการสิ้นเปลืองเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นกิโลเมตรต่อลิตรได้นะครับ ถ้าสมมติเราไม่อยากใช้หน้าจอนี้นะครับ เราก็กดปิดตรงนี้ ปุ๊บจะเป็นตรงนี้จะขึ้นเป็นเข็มแบบนี้เลยนะครับผม ด้านซ้ายเลขเจ็ดเนี่ยคือบอกว่าขับได้กี่กิโลนะครับ พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ อันนี้คือ cruise control นะครับ กดปุ๊บจะขึ้นตรงเซตเห็นไหมครับ ตรงหน้าจอ เวลาเซตก็ดันขึ้นนะครับ เวลาไม่ใช้แตะเบรกหรือกดปุ่มกลางนะครับผม ด้านขวาคือ limit speed ครับ สมมุติว่าเราเซตไว้ที่เรากดค้างไว้ที่ ห้าสิบ หกสิบ เราจะเหยียบได้แค่ หกสิบ นะครับ เวลาไม่ใช้เรากดปิดครับผม ลดเสียงเพิ่มเสียง Siri หรือสั่งงานด้วยเสียงนะครับ วางสายรับสายเปลี่ยนเพลงนะครับ มาต่อมาคือ หน้าจอนะครับ หน้าจอของเราเป็นขนาด สิบสอง นิ้ว นะครับผม สามารถต่อแบบ Apple CarPlay ได้เลย อันนี้คือผมต่อ Apple CarPlay อยู่นะครับ เวลาใช้งานเราก็ ขยายให้เต็มที่นะครับ
อันนี้คือการเชื่อมต่อ
กด Apple CarPlay นะครับ หน้าจอของเราสามารถแสดงผลอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มต้นจาก Air นะครับ ซ้ายขวาปรับแยกกันนะครับ บอก Air Auto นะครับ พัดลมนะครับ เอ ซี นะครับ ไล่ฟ้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ไล่ฟ้าทางหน้าทางหลังนะครับ แล้วก็อันนี้คือ ประมวลผลคือ Air ออกตรงไหนบ้าง เวลาเรากดปุ๊บ Air ออกหน้าปกติเห็นไหมครับ มันจะมีสัญลักษณ์โชว์นะครับ Air ออกเท้าจะออกด้านล่างนะครับ ไล่ฟ้าด้านหน้านะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้เลย multifunction รุ่นนี้ละเอียดมาก ค่อนข้างดีเลยครับ เวลาไม่ใช้เราก็ปิดลงนะครับ เวลาจะไปไหนนะครับ จริงๆ คือถ้าง่ายสุดเลยคือเรากด search จากโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับ เวลา search สมมุติว่าเราจะไปเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ พอ search จากโทรศัพท์ปุ๊บ มันจะขึ้นแผนที่นำทางตรงนี้นะครับ ได้ทั้ง Google Map นะครับ แล้วก็ได้ map จากของ iPhone เลย เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอ่ะเห็นไหมเนี่ยเราจะไปเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ เริ่มต้นปุ๊บ นะมันจะพาเราไปแล้ว
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนอนามัยงามเจริญ เข้าสู่อนามัยงามเจริญสอง
ดูง่ายมากนะครับ แล้วก็ มีเมนูอย่างอื่นนะครับ เช่นจุกไลน์นะครับ ดูได้ทั่วไปเลย แต่อันเนี้ยไม่สามารถนำ YouTube ขึ้นหน้าจอได้นะครับ แต่เวลาเปิดเพลงสามารถเปิดได้จากโทรศัพท์เลยครับ เดี๋ยวผมเปิดเพลงจากโทรศัพท์ให้ดูนะครับ เนี่ย พอเปิด พอเปิดเพลงนะครับ เสียงออกจากลำโพงเลย โทษทีครับ พอดีโฆษณาเยอะไปนิด เนี่ยครับ เสียงออก อ่ะ เรามาเพิ่มเสียงกัน นะครับผม เสียงออกปกติ มา เรามาคุยกันเรื่องฟีเจอร์อื่นบ้าง นะครับ โหมดการขับขี่นะครับ มีทั้งหมดสี่โหมดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู อ่ะ วันแล้วผมกดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีโหมดปกติ โหมดประหยัด นะครับ แล้วก็โหมดลากจูง แล้วสีก็จะเปลี่ยนไปด้วยเห็นไหมครับ อันนี้โหมดลากจูงนะครับ อันนี้โหมดถนนลื่นนะครับ สีสันของ หน้าจอก็จะเปลี่ยนไปด้วยแต่ใช้โหมดปกตินะครับ ต่อมาคืออันนี้คือ auto diff lock นะครับ ถ้ากดปุ๊บ เดี๋ยวผมกดให้ดู พอกด กลายเป็นปิดนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็คันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ เวลาจะเบรกเราก็ดึงขึ้น อ่ะ เบรกใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็เวลาจะปิด ก็ดันลง นะครับผม มาแต่ผมอธิบายเรื่องหน้าจออีกนิดนึงนะครับ ว่าหน้าจอคันนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ auto brake hold ได้นะครับ เครื่อง อ่ะ เริ่มต้นจากรถยนต์นะครับ สามารถ ตั้งค่าทุกอย่างอยู่ในนี้ได้เลยนะครับ ไม่แกะกระจกมองข้างอะครับ ที่ เวลาล็อกรถแล้วปลดด้วยกดตรงนี้ แล้วก็กดพับกระจกนะครับ ไฟส่องสว่างนะครับ จะหน่วงไว้ ยี่สิบ วินะครับ ที่ตัดวัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ ทั่วไปนะครับ ก็คือสามารถ เปลี่ยนภาษาไทยได้ แล้วก็ อุณหภูมิ อันนี้ผมตั้งเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ จะได้ดูง่าย แล้วก็ Ambient Light นะครับ สามารถเปิดได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้มันค่อนข้างสว่างไม่ทราบไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า ครับผม อันนี้เปิดไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มือเปิดนะครับ จะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว ของเดิมอยู่นี้นะครับ อันนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว รายละเอียดคร่าวๆของรถคันนี้มีประมาณนี้ครับ ถ้าใครอยากได้ฟอร์ดหล่อๆแบบนี้ทักมาหาผมได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า และจะให้จนกว่าคุณจะพอใจแน่นอน คลิปนี้สวัสดีครับ